อืม True Visions Update
ครับ นะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะพาไปอัปเดตช่องไหนกันครับ
You agree to have my book published? That goes without saying. You have my word, sir.
To the wrong guy.
มาชมภาพยนตร์ดราม่าคอมเมดี้นำแสดงโดยเอ็ดดี้เมอร์ฟี่ค่ะ เรื่องราวของชายหนุ่มอย่างแจ็คแมคคอยตัวแทนสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่ที่ไม่เคยแยแสว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจะทำให้ใครเดือดร้อน จนวันหนึ่งปากพาจน ก็ทำให้งานเข้า เพราะเขาเจอปาฏิหาริย์ต้นโพประหลาด ผุดขึ้นมาในสนามหญ้าหลังบ้าน เมื่อเขาต้องคำสาปของปรมาจารย์กูรู ให้สามารถพูดได้แค่เพียง หนึ่งพัน คำในชีวิตเท่านั้น เขาได้เรียนรู้ว่าเขาเหลือคำพูดสุดท้ายก่อนที่จะตายได้อีกไม่เกิน หนึ่งพัน คำ จากคนที่ใช้คำพูดเพื่อเอาดีเข้าตัวเอง และเห็นแก่ตัวทุกวิถีทาง ก็กลายเป็นคนที่ใส่ใจคำพูดมากขึ้น จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชม A Thousand Words วันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้เวลา สี่ทุ่มทาง Cinemax ค่ะ
A thousand words.
เรื่องกี้ไม่เคยดูแปลกมากเลยปกติผมติดตามหนังของเอ็ดดี้เมอร์ฟี่ตลอดเลยนะเออ
อ๋อเหรอมันอาจจะนานไปแล้วมั้ง
นี่ไงเดี๋ยวต้องดูละช่องอะไรนะ Cinemax <laughs> นะครับเอาละครับถ้าเกิดว่าอยากชมรายการของเราช่องของเราเมื่อไรก็ได้ที่ไหนก็ได้
Cinema ค่ะ
นะครับต้องนี่เลยครับแอปพลิเคชันนี้ True Visions Anywhere ครับผม
ค่ะ และทุกความคิดเห็นของคุณนะคะ อีเมล Facebook ไอ จี ต่างๆเนี่ยก็ส่งมาพูดคุยกับพวกเราได้เลยค่ะ
นะครับช่วงนี้พวกเราสองคนขอตัวก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ